มาถึงริมแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่นิดจะ ถักสายตรงนี้เนาะ ถักสายผูกกันนะคะ ถักโซ่ขึ้นไป 90 โซ่นะคะ 1 2 3 4
6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
ถักครบ 90 โซ่นะคะเพื่อนๆ ค่ะ ถักมาครบ 90 โซ่แล้วเนาะ เดี๋ยว ถักเพิ่มขึ้นอีก 6 โซ่นะคะ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ C นะคะ C ในหลักที่ 90 เป็นอย่างนี้ จะได้วงอย่างนี้นะคะ พลิกนิดนึงเนาะ ขึ้น 6 โซ่ค่ะ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ C ในวงนี้นะคะ มาขึ้นอีก 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ C ในวงค่ะ ขึ้นอีกนะคะ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ C นี่จ้า จะได้ลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวดึงให้มันติดๆกัน นี่ค่ะ จะทำแบบนี้ค่ะ 7 ครั้ง โซ่ 6 แล้วก็ C ให้ได้ 7 ครั้ง 7 อันแบบนี้นะคะ ตอนนี้ได้ 3 แล้วเดี๋ยวเราทำเพิ่มอีก 4 เนาะ ค่ะ ครั้งที่7เนาะ 2 3 4 5 6 ละโซ่1ไว้ก่อนเนาะ ต่อไปนะคะเพื่อนๆเราจะถักทีนะคะ ลงทุกโซ่นะคะ โซ่บนนี้ ถักทีเนาะ ค่ะ จะได้ลักษณะนี้นะ ถักจิ้มลงไปทุกโซ่เลยนะคะเพื่อนๆ ถักให้สุดสายไปเลยนะคะ สุดเส้นเลย นี่ค่ะ จะได้ลักษณะนี้เนาะ ถักให้สุดเส้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ถักให้ถึงตรงนี้เลยนะคะ ค่ะ พี่หนูนี้ก็ถักมาสุดสายแล้วนะคะ เรา X ไว้ตอนแรกเนาะ เราก็จิ้มเข้าไปใน ทำตัวทีแล้วก็จิ้มเข้าไปใน X ด้วยนะคะ ค่ะ เราก็ X ต่อไปเราจะมาทำลายนะคะ ช่วง นี้เนาะ ช่วงมุมสามเหลี่ยมล่างนะคะ ลายริมนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆทุกคนจะทำเนาะ แต่พี่หนูนิดจะทำอย่างนี้เนาะ แล้วแต่สะดวกเนาะ เอาความชอบใครชอบมันนะคะ งานโครเชต์ไม่มีขีดจำกัดนะคะ ใส่ไอเดียสร้างสรรค์กันได้ตลอดเนาะ พี่หนูนิดจะทำแบบนี้นะคะ 1F ปลด2 ปลด2 อีก 1F ลงในช่องเดิมนะคะ ปลด2 ปลด2 โซ่3จ้ะ 1 2 3 เราจะทำปุ่มๆเหมือนที่เราทำกันมาเนาะ แล้วก็ลงอีก 1F ในหลักเดิมนะคะ อันนี้ก็ x นะคะ x อีก3ครั้งตามช่องไปเลยนะคะ 1 2 3 เราจะทำแบบเมื่อกี้นะคะ F เนาะ ในช่องนี้ ช่องนี้นะคะ เริ่ม 1F F ที่2 ขึ้น3โซ่นะคะ 2 3 จิ้มเข้าไปแบบนี้ ดึงผ่านขึ้นมานะคะ แล้วก็ผ่านขึ้นมา แล้วก็1โซ่ แล้วก็อีก 1F ลงหลักเดิมนะคะ 1F ต่อไปแล้วก็ x 1 2 3 นี้นะคะ จะได้แบบนี้เนาะ นี่ได้ปุ่มๆแบบนี้นะคะ ทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ช่องนี้นะจ๊ะ 1F F ที่2 ขึ้น3โซ่ 1 2 3 จิ้มเข้าไปดึงผ่าน 1โซ่ แล้วก็อีก 1F จ้ะ แล้วก็ x 1 2 3 ค่ะ ทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ช่องนี้นะ 1F 1 F ที่2 ขึ้น3โซ่นะคะ 1 2 3 แล้วก็อีก 1 F X 3 ครั้ง X 1 2 3 นะคะ แล้วเราก็จะทำช่องนี้เนาะ 1 2 3 ค่ะ ก็จะได้ลายแบบนี้นะคะ เดี๋ยวทำให้สุดแถวกันเลยเนาะ ค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วเนาะ สายแล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะมัดให้ดูนะคะ อันนี้ยังไม่ได้รีดนะคะ เอาไปรีดสักนิดนึงมันจะสวยเข้าพอดีนะคะ เข้าลายพอดีเนาะ ได้แบบนี้นะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามกันมาได้เลย เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ถ้าชอบกดไลค์นะคะ ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่อง NutCha DIY ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ ติดตามงานใหม่ๆนะคะ ที่จะทำลงช่องเนาะ ขอบคุณค่ะ